สวัสดีครับ รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยในรายวิชาเคมีนะครับ ตอนนี้จะเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับในหัวข้อโพลิเมอร์ โพลิเมอร์เป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วเราก็ตัวเราเนี่ยล้อมรอบไปด้วยโพลิเมอร์เต็มไปหมดเลยนะครับ ผิวหนังเป็นโปรตีนนะครับเส้นใยของเสื้อผ้าเหล่านี้นะครับก็เป็นโพลิเมอร์ทั้งสิ้นนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกสายไฟอะไรก็ตามนะครับโพลิเมอร์หมดเลยนะครับน้อยมากที่จะไม่ใช่โพลิเมอร์นะครับในปัจจุบันเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันมากขึ้นโพลิเมอร์แบ่งออกเป็นสองชนิดหลักๆตามปฏิกิริยาเคมีก็คือเป็นโพลิเมอร์แบบเติมเราใช้แอลคีนมาทำปฏิกิริยานะครับแล้วก็โพลิเมอร์แบบควบแน่นเราใช้สารอินทรีย์ที่มี functional group บางอย่างทำปฏิกิริยากันนะครับอย่างเช่นเอาคาร์บอกซิลิกกับแอลกอฮอล์มาต่อกันยาวๆนะครับก็จะได้เป็นโพลีเอสเตอร์ นะครับซึ่งน่าจะเคยได้ยินนะครับชื่อนี้อยู่แล้วเส้นใยโพลีเอสเตอร์นี่ก็คือเส้นใยเสื้อผ้านี่แหละนะครับก็จะมีความยืดหยุ่นสูงนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีโพลิเมอร์ที่เกิดมาจากเอสเทอร์คาร์บอกซิลิกทำปฏิกิริยากับเอมาอะมีนนะครับแล้วได้เป็นเอไมด์ขึ้นมาก็เป็นเส้นใยที่เป็นโพลีเอไมด์นะครับซึ่งชื่อทางการค้าก็อาจจะเคยได้ยินบ่อยๆก็คือพวกกลุ่มไนลอน นะครับนอกจากนั้นก็จะมีโพลิเมอร์ชนิดพิเศษอีกเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าในม.ปลายเราก็จะดูเฉพาะตัวโพลิเมอร์ที่มีโครงสร้างค่อนข้างง่ายๆก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยกับโพลิเมอร์แบบเส้นแบบที่เป็น addition polymer ก่อนนะครับ ในข้อแรกถามว่า โครงสร้างที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโพลิเมอร์นะครับเราเห็นได้ว่าเรามีลักษณะโครงสร้างหรือหรือพันธะเป็นเส้นประๆอยู่ด้วยเนี่ยเพื่อบอกว่าเดี๋ยวมันจะไปต่อกับโมเลกุลข้างๆอีกนะ นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของโคโพลิเมอร์ด้วยนะฮะมีโครงสร้างแสดงดังต่อไปนี้ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับโพลิเมอร์ชนิดนี้นะครับโพลิเมอร์แบบเติมเนี่ย หลักๆแล้วมีอยู่สองประเภทแค่นั้นเองนะครับก็คือเป็นประเภทที่เราเรียกว่าเป็นไวนิลโพลิเมอร์นะครับก็คือเราเริ่มมาจากพันธะคู่ตำแหน่งเดียว นะครับแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆเพราะนั้นเวลาสร้างโครงสร้างนะครับเราก็เอาตัว สารตั้งต้นเราเนี่ยแหละนะฮะหรือตัวโมโนเมอร์มาวางนะครับแล้วเปิดพันธะคู่ออกเอาพันธะคู่ไปต่อเชื่อมกันนะครับพันธะคู่เนี่ยเปิดออกไปต่อเชื่อมกันครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆครับ เราจะได้เป็นโพลิเมอร์ที่สุดท้ายแล้วจะไม่มีพันธะคู่เหลืออยู่เลยในโครงสร้าง กับประเภทที่สองครับเป็นโครงสร้างโพลิเมอร์แบบยางนะครับแบบไอโซ พวกไอโซปรีนแหละนะครับเป็นโครงสร้างเป็นบิวทาไดอีน แล้วมาต่อกันเพราะฉะนั้นลักษณะเหมือนเดิมครับเรามีพันธะคู่อยู่สองตำแหน่งผม label เป็นสีแดงนะครับเวลาเราทำเนี่ยเราก็เอาโมโนเมอร์มาวางเรียงกันก่อน จากนั้นเราก็เปิดพันธะคู่ทั้งสองอันนะครับก็คือพันธะคู่ฝั่งซ้ายเปิดไปซ้ายไปขวา พันธะคู่ฝั่งขวาก็เปิดไปขวาไปซ้ายนะฮะเปิดไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเขาจะมาจับกันเองนะครับแล้วเราจะได้โครงสร้าง สุดท้ายออกมาเป็นโพลิเมอร์ที่มีพันธะคู่ค้างอยู่ในโครงสร้างถ้าเราลองวงเล็บนะครับเพื่อ จัดหน่วยซ้ำขึ้นมาเนี่ย เราจะพบว่าหน่วยซ้ำของโพลิเมอร์ด้านบนนะครับของไวนิลโพลิเมอร์เนี่ยจะไม่มีพันธะคู่เลยอย่างที่บอกนะครับหน่วยซ้ำของโพลิเมอร์ด้านล่างเนี่ยพันธะคู่มันจะย้ายตำแหน่งนิดนึงครับ มาอยู่ระหว่าง ซี สอง กับ ซี สาม จากเดิมทีนะครับพันธะคู่มีสองตำแหน่งตำแหน่ง ซี หนึ่ง ต่อ ซี สอง และตำแหน่ง ซี สาม ต่อ ซี สี่ นะครับแต่พอเกิดเป็นโพลิเมอร์ปุ๊บเนี่ยพันธะคู่จะอยู่ตำแหน่ง ซี สอง ต่อ ซี สาม นะครับ คราวนี้ถ้าเรามาดูโครงสร้างในโจทย์เราเห็นได้ว่าเราได้โพลิเมอร์มาโดยที่เราไม่มีพันธะคู่เลย นะแปลว่ามันเกิดมาจากไวนิลโพลิเมอร์นะครับเป็น คาร์บอนสองตัวสร้างพันธะคู่กันแล้วมาต่อไปเรื่อยๆ มันแปลว่าหน่วยซ้ำของเขาเนี่ยจะเกิดทีละสองคาร์บอนเชื่อมไปเรื่อยๆนะครับสองคาร์บอนเชื่อมกันสองคาร์บอนเชื่อมกันไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้เวลาเรามีสองคาร์บอนเชื่อมกันไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า คู่แรกไม่มีอะไรแต่คู่สองเนี่ย มันมีหมู่แทนที่ ซี แอล แมะติดมาด้วย นะฮะ คู่ที่สามจะเหมือนคู่ที่หนึ่ง นะครับคู่ที่สี่จะเห็นได้ว่าเหมือนคู่ที่สองก็คือมี ซี แอล ติดแมะมาด้วย นะครับคู่ที่ห้าเหมือนคู่ที่หนึ่ง ส่วนคู่ที่หกมี ซี แอล ติดมาเหมือนคู่ที่สอง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเรามีโครงสร้างซ้ำๆกันเนี่ยเกิดมาจากโมโนเมอร์สองชนิดนะครับชนิดที่หนึ่งก็จะเป็นพันธะคู่ บนคาร์บอนสองตัวที่ไม่มีหมู่แทนที่ใดๆเลย นะ แบบที่สองก็คือ จะมี ซี แอล เกาะอยู่บนคาร์บอนตัวหนึ่งอยู่แล้วนะครับมันจะเห็นได้ว่า หนึ่งเลยก็คือโพลิเมอร์แบบนี้นะครับเอาโมโนเมอร์มาวางเรียงกันเป็นเส้นตรงเฉยๆนะครับ ซี แอล ยื่นขึ้นไปเป็นกิ่งเนี่ยมันเกิดมาจากโครงสร้างของโมโนเมอร์เองนะครับเราไม่ได้เรียกแบบนี้ว่าเป็นโพลิเมอร์แบบกิ่งนะครับเราเรียกว่าเป็นเส้นตรงอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นข้อ A ผิด ข้อ B บอกว่าเป็นโคโพลิเมอร์ระหว่าง จะเห็นได้ว่าตัวแรกของเราเป็น ซี สอง เอช สี่ ตัวที่สองเราเป็น ซี สอง เอช สาม ซี แอล เพราะฉะนั้นข้อ B ถูกนะครับ ข้อ C เป็นโฮโมโพลิเมอร์ผิดแล้วนะครับมันเป็นโพลิเมอร์มาจากสองชนิดนะครับโมโนเมอร์สองชนิดโคโพลิเมอร์ นะครับแล้วก็เป็นโฮโมโพลิเมอร์ผิดหมดแหละนะครับข้อ E บอกว่าเป็นโคโพลิเมอร์ระหว่างโมโนเมอร์สามชนิดผิดนะฮะมันเกิดมาจากระหว่างโมโนเมอร์แค่สองชนิดเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นตอบ B เสร็จแล้วครับง่ายๆนะครับนี่คือ addition polymer แบบง่ายๆก่อน ต่อมาครับ ก็ถามเป็นสมบัติทางกายภาพของโพลิเมอร์ละนะครับถามว่าโครงสร้างของโพลิเมอร์ใดแข็งแรงมากสุดถ้ามีหน่วยซ้ำเท่าๆกันนะฮะ แข็งมากสุดนะฮะไม่ใช่แข็งแรงแข็ง อันแรก พี อี พี อี คือ polyethylene นะครับ polyethylene ก็คือเราเริ่มมาจากเอทิลีน นะครับ ตัวนี้แล้วต่อไปเป็นโพลิเมอร์ เพราะฉะนั้นหน่วยซ้ำที่ได้มาเนี่ยมันก็จะเป็นแค่สองคาร์บอนสองคาร์บอนสองคาร์บอนจับไปเรื่อยๆ อันที่สอง โพรพิลีนนะครับโพรพิลีนคือตัวนี้ พอเป็นโพลิเมอร์หน่วยซ้ำก็จะเป็นสองคาร์บอนมีกิ่งกิ่งหนึ่งสองคาร์บอนมีกิ่ง อุ๊ปส์ สองคาร์บอนมีกิ่งกิ่งหนึ่งนะฮะสองคาร์บอนมีกิ่งกิ่งหนึ่งแล้วต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นหน่วยซ้ำ มันจะมีเมทิลกรุ๊ปยื่นขึ้นมาด้วยนะครับ ตัวที่สามครับ พี เอส โพลีสไตรีนนะครับโพลีสไตรีนเนี่ยสไตรีนโมโนเมอร์คือตัวที่มีวงเบนซีนอยู่ซึ่งโดยปกติแล้วเพื่อไม่ให้เกะกะ เขาจะย่อเป็น พี เอช พี เอช มาจากคำว่า phenyl group นะครับ phenyl group ก็คือวงเบนซีนนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเวลาต่อกันก็คือ คาร์บอนก็จะมี phenyl group ยื่นขึ้นมานะครับ ไปเรื่อยๆแบบนี้เพราะฉะนั้นลักษณะของ repeating unit นะครับก็จะคล้ายกันนะครับแต่ว่ามีหมู่ phenyl group ขึ้นมาด้วย อันที่สาม พี วี ซี พี วี ซี ย่อมาจาก polyvinyl chloride นะครับก็คือมี ซี แอล ยื่นขึ้นมาเพราะฉะนั้นเวลาต่อเป็นโพลิเมอร์ปุ๊บเนี่ย repeating unit ก็จะมี ซี แอล ยื่นขึ้นมานะครับแบบนี้เรื่อยๆนะนี่คือ repeating unit ของเขานะครับส่วนตัวที่สามคือ neoprene neoprene เนี่ยหน้าตาคล้ายๆไอโซปรีนเป็นยางสังเคราะห์รุ่นแรกๆเลย นะครับ neo แปลว่า new นะก็คือเป็นเป็นยางแบบใหม่ neoprene เนี่ยเกิดมาจากคลอรีนนะครับ แทนที่เมทิลกรุ๊ปของไอโซปรีน เพราะเวลาเกิดปฏิกิริยาขึ้นมาเราก็เอาโมเลกุลมาวางเรียงกันเนาะ แล้วก็มี ซี แอล ยื่นขึ้นมาบน ซี สอง พันธะคู่มันจะ migrate มาที่ตำแหน่ง ซี สอง ต่อ ซี สาม เพราะฉะนั้นหมู่ repeating unit จะเป็นหรือหน่วยซ้ำจะเป็นตัวนี้นะครับ ความแข็งมากสุดมันจะต้องมีโครงสร้างคือโพลิเมอร์ที่แข็งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วประกอบด้วยสองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือมีมีไฮโดรเจนบอนด์นะครับมันก็เลยทำให้สายโพลิเมอร์เนี่ยเชื่อมกันได้แข็งแรงด้วยแรงระหว่างโมเลกุลที่เป็นไฮโดรเจนบอนด์นะครับ อันที่สองก็คือมีวงเบนซีนมันเหมือนแกรไฟต์ครับแกรไฟต์เนี่ยวงเบนซีนจะมาซ้อนกันเป็นชั้นๆแล้วก็ได้เป็นผลึกที่แข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นโครงสร้างใดของของของโพลิเมอร์ที่มีวงเบนซีนอยู่มันจะแข็งเสมอดังนั้นข้อนี้ตอบ พี เอส หรือ polystyrene นะครับ ข้อต่อไปครับ เขาบอกว่า polymerization สารใดนะครับได้ออกมาแล้วหน้าตาเหมือนยางธรรมชาติที่สุดก็ต้องมาดูโครงสร้างแหละถ้าโครงสร้างสารตั้งต้นเหมือนยางธรรมชาตินะครับมันก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่มีลักษณะไอ้โทษถ้าสารตั้งต้นหน้าตาเหมือนไอโซปรีนจะได้เหมือนยางธรรมชาติเพราะว่ายางธรรมชาติคือตัวนี้ครับ เริ่มมาจากไอโซปรีน แล้วต่อเป็นโพลิเมอร์ เพราะฉะนั้นโพลิเมอร์ของเขาก็จะ อย่างที่ ทำให้ดูตั้งแต่แรกเนาะ ก็คือว่า เราเอาโมโนเมอร์มาวางเรียงกันนะครับโมโนเมอร์เราเนี่ยมี ซี เอช สาม เกาะอยู่ในตำแหน่ง ซี สอง นะครับเราจะเห็นหน่วยซ้ำ นะครับหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ พันธะคู่เนี่ยเดิมทีอยู่ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม สี่ ต่อกันนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้จะเห็นได้ว่าพันธะคู่อยู่ในตำแหน่งที่ สอง กับ สาม ต่อกัน คราวนี้ข้อ A เนี่ยผิดแน่ๆเนื่องจากว่าข้อ A เรามีพันธะคู่ตำแหน่งเดียว นะครับ โอกาสในการเกิดโพลิเมอร์ก็คือเกิดได้แค่เป็นไวนิลโพลิเมอร์เนาะเกิดแล้วเนี่ยมันจะไม่มีพันธะคู่อยู่ในโครงสร้างเลย ความเป็นยางธรรมชาติเนี่ยมันจะต้องมีพันธะคู่เหลืออยู่ในโครงสร้างด้วยเพราะว่าพันธะคู่ที่เหลืออยู่เนี่ย มันเป็นซิสไอโซเมอร์นะครับ ถ้าดูโครงสร้างเนาะ จะเห็นได้ว่ามันเป็นการซิสไอโซเมอร์แหละมันม้วนไปทางเดียวกันเพราะฉะนั้นสายโพลิเมอร์ที่เราได้เนี่ยจะมีลักษณะเหมือนสปริงครับ เพราะว่าพันธะคู่มันบังคับให้สายมันเกิดการงอม้วนไปในทิศเดียวกันมันก็เลยเกิดเป็นสปริงขึ้น นะครับพอเกิดเป็นสปริงขึ้นมันก็เลยมีความยืดหยุ่นสูงนะครับแล้วก็เป็นเป็นอิลาสโตเมอร์ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจำเป็นต้องมีพันธะคู่สองตำแหน่งอะไรก็ตามที่มีพันธะคู่ตำแหน่งเดียวไม่เกิด นะครับ ตัวนี้เป็นสไตรีนเมื่อกี้ให้ดูไปแล้ว นะครับส่วนอันนี้พันธะคู่สองตำแหน่งเหมือนกันแต่ว่ามันถูกมันถูกคั่นกลางอ่ะมันถูกคั่นกลางด้วยวงเบนซีนนะครับวงเบนซีนนี่ไม่เกี่ยวเลยนะฮะมันถูกกั้นกลางอยู่แปลว่า ฝั่งนี้ก็ไปเกิดเป็นโพลิเมอร์ได้ นะครับฝั่งนี้ก็ไปเกิดเป็นโพลิเมอร์ได้นะครับมันจะกลายเป็น cross link โพลิเมอร์ด้วยซ้ำนะมันจะมีแต่ข้อ C เนี่ยแหละที่พันธะคู่ สองอันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราบิดโครงสร้างนิดนึงนะครับผมลองหมุน พันธะตรงกลางระหว่างสองคาร์บอนนี้ แล้วบิดให้พันธะคู่ ของฝั่งซ้ายมือลงมาข้างล่างเมทิลกรุ๊ปขึ้นไปด้านบน นะครับเราจะเห็นได้ว่าหน้าตาเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเราจะสามารถสร้างอะไรออกมาคล้ายๆไอโซพรีนได้แล้วนะครับเพียงแต่ว่า ซี สี่ มันจะมีกิ่งยื่นมาด้วย นะครับเพราะฉะนั้นก็คือจากรูปนี้เนาะ ถ้าผมไปแทนตรงนี้ก็แปลว่า ซี สี่ ของเรามี ซี เอช สาม ยื่นมา เพราะเวลาเกิดปฏิกิริยามันจะมี ซี เอช สาม ยื่นมาในตำแหน่ง ซี สี่ ด้วยแค่นั้นเอง เพราะหน้าตาจะคล้ายกับโพลิเมอร์ในธรรมชาติมากนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ข้อ C นะครับ ข้อถัดไปนะครับข้อถัดไปข้อนี้ก็เป็นข้อที่น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าเป็นการรวม เรื่องโพลิเมอร์กับเรื่องปฏิกิริยาเคมีไว้นะครับ เอาสารตั้งต้นนะครับซึ่งหน้าตาเป็น เหมือนมีพันธะคู่ตำแหน่งหนึ่งอยู่แล้วพร้อมจะเกิด polymerization ได้แล้วเขาก็บอกเกิด polymerization นั่นแหละแล้วได้เป็นสาร X นะครับ เมื่อเวลาเกิด polymerization เนี่ยผมวาดโครงสร้างให้มันคล้ายๆกับ ปกติก่อนเนาะก็คือเรามีหมู่ แอลคีนที่จะเกิด polymerization นะครับเพราะฉะนั้นเวลาทำปฏิกิริยาก็คือมันก็จะเกิดการซ้ำกันของคาร์บอน นะครับทีละสองคาร์บอน ยื่นไปอย่างนี้แหละเรื่อยๆ ถูกไหมครับโดยที่เรามีกิ่งของเราก็เป็น O นะครับแล้วก็ แบบนี้ เป็น O แล้วก็แบบนี้ มันเริ่มเกะกะละนะครับหน้าตาประมาณนี้แหละเพราะหน่วยซ้ำของเราจะเป็นหน่วยนี้ วงเล็บ ห้อย N ไปได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือสาร X นะครับสาร X คือตัวนี้ จากนั้นเราทำปฏิกิริยาต่อครับเติมกรดเติมน้ำแล้ว heat นะครับไฮโดรเนียมไอออนก็คือกรดและน้ำเนาะมันก็คือการทำไฮโดรไลซิสนั่นแหละ การทำไฮโดรไลซิสเรียนมาแล้วเนาะเป็นการตัด ester bond แล้วก็ตัด amide bond บังเอิญเรามี ester bond อยู่ ก็ตัด ester bond ตรงนี้แหละนะครับพอตัดเสร็จเรียบร้อยเราจะเห็นได้ว่าสายโพลิเมอร์ของเราเนี่ยมันก็จะมีความซับซ้อนน้อยลง นะครับ ก็คือมันเหลือแค่ O ละ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น โอ เอช โอ เอช โอ เอช นะครับแล้วส่วนที่หลุดออกมาอีกก็จะเห็นได้ว่าเราเป็น acetic acid หลุดออกมา ซึ่งก็หลุดออกมาเยอะแยะนะแล้วแต่ว่าเรามีห้อย N เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างเนาะก็หลุดออกมาเยอะแยะไปนะครับ ดังนั้นแปลว่าสาร Y กับ Z ตัวหนึ่งจะเป็นอะซิติกไม่ไม่แน่ใจ อะซิติกไม่ Y ก็ Z แหละแต่เขาบอกว่า Y น้ำหนักโมเลกุลสูงกว่า Z ดังนั้นอะซิติก acid เป็น Z นะครับข้อนี้เป็น Z แล้วก็ตัวนี้เป็น Y เอาล่ะครับข้อ A เขาบอกว่าข้อใดไม่ถูกต้องนะครับข้อ A บอกว่าโพลิเมอร์เป็นแบบเติมอันนี้ถูกเนาะเพราะว่าเป็นการใช้พันธะคู่ทำปฏิกิริยานะครับ X เป็นโพลิเมอร์แบบเส้นก็ถูกนะครับเพราะว่า X เราก็เป็นโพลิเมอร์ที่เกิดมาจาก แอลคีนนะครับมาต่อกันไปยาวๆเนาะเป็นแบบเส้นไอ้กิ่งของโมโนเมอร์เราไม่นับเป็นกิ่งโพลิเมอร์นะครับ ข้อ C ครับบอกว่าสาร Y เป็นโพลิเมอร์แบบเส้น Y ก็เป็นโพลิเมอร์แบบเส้นอีกนะฮะก็ถูกอีก Y และ Z ไม่ใช่โพลิเมอร์อันนี้ผิด Z มีฤทธิ์เป็นกรดถูกเพราะ Z คือ acetic acid ดังนั้นตัวที่ผิดมีข้อเดียวฮะก็คือ D dog ง่ายๆเลยนะครับเอาล่ะ นี่คือกลุ่มโพลิเมอร์แบบเติมนะครับเราไปดูกลุ่มโพลิเมอร์แบบ แบบควบแน่นบ้างนะครับ อันนี้จะเห็นได้ว่าโครงสร้างของโพลิเมอร์เนี่ยมันจะมีความซ้ำๆกันอยู่เนาะสิ่งที่เราตัดได้เนี่ยเราตัด ester bond ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าเรามี ester bond ตัดตรงนี้นะครับตัดตรงนี้ โอเคเนาะตัดไปเป็นส่วนๆนะครับเพราะฉะนั้น เราจะเห็นได้ว่า ตัวนี้ก็จะเป็นหน่วยซ้ำหน่วยหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยไอจุดประเนี่ยก็ตัดได้นะมันน่าจะมาจาก ester bond ของปลายมันนะครับ เพราะนั้นจะเห็นได้ว่าตัวสีเขียว ตัวตัวแรกกับตัวที่สามเหมือนกันเนาะ ตัวที่สองกับตัวที่สี่เหมือนกัน นะครับสิ่งที่แตกต่างกันคือกิ่ง ดังนั้นถ้าจะถามว่าโมโนเมอร์เป็นอะไรนะครับโมโนเมอร์มันก็จะเป็นตัวที่เกิดมาจาก อันนี้มันเอสเทอร์แหละ ester bond เพราะนั้นเวลาเราจะหาตัวย้อนกลับเราก็จะไปเติมน้ำเพื่อ hydrolyze นะครับ คือทำงี้ เติมน้ำเติมกรด นะครับมันก็จะไฮโดรไลซิสย้อนกลับไปเป็นสารตั้งต้นเป็นโมโนเมอร์ได้ เพราะฉะนั้นโมโนเมอร์ตัวแรกเติมน้ำเติมกรดมันก็จะไปตัดแอลกอฮอล์ นะครับแล้วก็ตัดคาร์บอนิลออกกลายเป็นคาร์บอกซิลิก นะครับส่วนตัวสีแดงก็ได้แอลกอฮอล์คืนมานะครับแล้วก็ได้คาร์บอกซิลิกคืนมา หน้าตาแบบนี้จะเห็นว่าโมโนเมอร์มีสองตัวสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ ข้อใดกล่าวผิดนะครับ ข้อ A จะเห็นว่ามันลิงก์กันด้วย ester bond เนาะดังนั้นโพลิเมอร์ตัวนี้จะเรียกโพลีเอสเทอร์ถูกแล้ว นะครับแล้วจะเห็นว่ามันมีโมโนเมอร์อยู่สองชนิดดังนั้นเป็นโคโพลิเมอร์ถูกแล้ว นะครับ ข้อ C แบบเป็นโพลิเมอร์แบบกิ่งผิดอยู่นะครับจะเห็นว่าโมโนเมอร์มันเรียงกันไปเป็นเส้นตรงเนาะจะเห็นว่าน้ำเงินต่อแดงน้ำเงินต่อแดงน้ำเงินต่อแดงไปเรื่อยๆนะครับมันไม่ได้มีการต่ออะไรขึ้นไปข้างบนไม่ได้มีการต่ออะไรลงมาข้างล่างดังนั้นมันเป็นแบบแบบเส้นนะครับไม่ใช่แบบกิ่ง แล้วก็เนื่องจากมันเป็นโพลิเมอร์ธรรมดายาวๆธรรมดาเนี่ยแหละไม่ได้ cross link ดังนั้นมันน่าจะเป็นเทอร์โมพลาสติก นะครับตัวนี้ก็เป็นเทอร์โมพลาสติกจริงๆนั่นแหละ นะครับ ถัดมาครับเมื่อไฮโดรไลซิสอ้าวเราก็ทำไฮโดรไลซิสมาแล้วเนาะตามเส้นสีชมพูนะฮะ จะได้ผลิตภัณฑ์ที่มี functional group สองตำแหน่งในโมเลกุลเดียวถูกต้องนะครับทั้งสองตำแหน่งก็คือเรามีแอลกอฮอล์นะครับและมี carboxylic acid อยู่ นะครับแอลกอฮอล์กับ carboxylic acid ทำ condensation กันได้เอสเทอร์นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ ข้อ E ถูกนะครับข้อผิดมีข้อเดียวก็คือข้อ C นั่นเองนะครับ ไปต่อครับ เขาบอกว่าเมื่อนำตัว acetylene two one นะครับจริงๆมันจะชื่อว่าสอง acetidinone ก็ได้นะครับเอามาให้ความร้อนแล้วก็เกิดปฏิกิริยากับเบสนะครับจะได้โพลิเมอร์ขึ้นนะครับ คราวนี้เวลาเราทำโพลิเมอร์เนี่ยนะครับอย่างที่บอกแหละตัวนี้สารประกอบสารตั้งต้นเนี่ยมันมีแม้ว่าชื่อจะลงท้ายด้วย one เหมือนคีโตนเนาะแต่สารตั้งต้นเห็น functional group แล้วล่ะเป็นเอไมด์ ตรงเนี้ยเป็นเอไมด์แล้ว amide bond เราตัดได้ ตู่ นะครับตัดได้ เอ่อเหมือนกันครับไอสารตั้งต้นตัวข้างบนมันก็จะเกิดมาจากวงสี่เหลี่ยมเหมือนกัน คือเวลาตัด amide bond เนี่ยถ้าเราทำไฮโดรไลซิสธรรมดานะครับ เราก็จะพบว่ามันกลายเป็นตัวนี้ครับ เราตัด amide bond ออกเนาะเราเติมน้ำคืนไปฮะ โอ เอช ข้างหนึ่งไฮโดรเจนข้างหนึ่ง นะเดิมทีตัวนี้มีไฮโดรเจนอยู่แล้วตัวหนึ่งเนาะ เห็นนะว่าเราก็จะได้เป็น amino acid เลยครับตัวนี้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าโครงสร้างตัวนี้เราเขียนใหม่ให้มันดูสวยงามน่ารักขึ้นนะครับเราจะมีคาร์บอกซิลิกข้างหนึ่ง สองคาร์บอน แล้วก็เป็น เอ็น เอช สอง เห็นไหมฮะ เป็น amino acid นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็เลยจริงๆต้องบอกว่า amino acid ตัวนี้เนี่ยมันสามารถเอาเอไมด์ นะครับกับ carboxylic acid ไปสร้าง ester bond แล้วกลายเป็นโพลิเมอร์ได้เหมือนกัน แต่ข้อเสียก็คือว่าถ้าเราทำแอมีนกับคาร์บอกซิลิกทำปฏิกิริยากันเป็นเอไมด์เนี่ยมันจะมีการหลุดออกของน้ำเป็น by-product ด้วย แต่ถ้าใช้วงสี่เหลี่ยมเนี่ยมันตัดพันธะคู่ออกไอ้โทษตัด amide bond ออกมันไปต่อกันได้เลยโดยที่ไม่ไม่มีอะไรเป็นเป็นเป็น by-product นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราตัดโครงสร้างออกก่อน นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราได้มาเนาะเราจะได้เป็น C double O คาร์บอนสองตัวแล้ว N H นะครับเราตัดโครงสร้างออกถูกไหมฮะพอตัดโครงสร้างออกปุ๊บสองตัวนี้จะว่างละมันก็จะไปทำปฏิกิริยากันเองได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะทำปฏิกิริยากับโมเลกุลถัดไป มันวิธีการสร้างโพลิเมอร์ที่เป็นโพลีเอไมด์กับโพลีเอสเทอร์อีกวิธีหนึ่งเนี่ยแทนที่เราจะเริ่มมาจากตัวคาร์บอกซิลิกกับแอลกอฮอล์อยู่ได้อยู่ในโมเลกุลเดียวกันหรือคาร์บอกซิลิกกับแอมีนในโมเลกุลเดียวกันเนี่ยเราเริ่มมาจากวงก็ได้ นะครับข้อที่แล้วจริงๆสารตั้งต้นก็เป็นวงนะครับ สารตั้งต้นข้อที่แล้วเนี่ยเราสามารถเริ่มมาจากวงแบบนี้ได้เหมือนกันครับก็คือสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นวง วงนี้นะครับ ปึ๊บ โอ ส่วนสีแดงนะครับหน้าตาคล้ายๆกันก็จะเป็นวงนี้ เราก็ทำปฏิกิริยากันนะครับแล้วก็ออกมาเป็นตัว biopol นะครับซึ่งเป็นโพลิเมอร์ที่ย่อยสลายได้ในธรรมชาติเพราะว่าหน้าตาของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับพวก กรดอินทรีย์ธรรมดานะครับเพราะนั้นแบคทีเรียมันย่อย ester bond ของกรดอินทรีย์ได้อยู่แล้วนะครับ โอเคดังนั้นข้อนี้เหมือนกันครับโพลิเมอร์ที่ได้ก็เลยได้หน้าตาสีน้ำเงินที่ผมวาดขึ้นมานั่นแหละดังนั้นเขาถามว่าโพลิเมอร์ควรจะมีโครงสร้างตามข้อใดก็เลยไม่มีข้อใดถูกเลยนะครับตอบข้อ E ผิดหมดนะครับผิดหมด ดูข้อถัดไปกันครับ ข้อถัดไปบอกว่า malonyl dichloride หน้าตาโครงสร้างแบบนี้นะครับ โครงสร้างแบบนี้เนี่ยเรามีหมู่ฟังก์ชันพิเศษขึ้นมาอันหนึ่งเราเรียกว่า acid chloride acid chloride เนี่ยจริงๆแล้วมัน equivalent กับ ตัวนี้ฮะกับ carboxylic acid นะครับ carboxylic acid เนี่ยเวลาทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์มันจะได้เอสเทอร์เนาะ acid chloride ก็ได้เอสเทอร์เหมือนกันนะครับแล้วเกิดปฏิกิริยาได้เร็วกว่าคาร์บอกซิลิกคือแบบนี้ครับถ้าเราเริ่มมาจาก carboxylic acid เคยวาดกันแล้วแหละนะครับทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์ สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือเราได้ตัวฝั่ง carboxylic acid นะครับไปลิงก์เชื่อมอยู่กับฝั่งแอลกอฮอล์ได้ ester bond นะครับในกรณีนี้นะครับเราจะมีโมเลกุลที่หลุดออกมาเป็นน้ำเนาะ ก็คือ ก็คือเรามี โอ เอช สีน้ำเงิน มาเกาะกับไฮโดรเจนสีชมพู นะครับหลุดมาเป็นน้ำแต่ว่าเราอาจจะสร้างปฏิกิริยานี้มาจาก ตัวนี้ได้ครับ acid chloride นะครับ acid chloride เนี่ยหน้าตาคล้ายๆ carboxylic acid เพราะฉะนั้นปฏิกิริยามันจะเหมือนกันครับ เวลาเห็นโครงสร้างหน้าตาคล้ายๆกันก็อย่างนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่หลุดออกมา จะเห็นได้ว่ามันก็เลยเป็น ซี แอล นะครับหลุดออกมาแล้วไปจับกับ H ปุ๊บ ข้อดีของเขาก็คือ เอช ซี แอล เนี่ยมันเป็นแก๊สนะครับดังนั้นเวลาเกิด เอช ซี แอล เขาก็จะระเหยหายไปจากระบบได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นน้ำเนี่ยเราต้องมานั่งแยกน้ำออกไปจากโพลิเมอร์อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้น เอช ซี แอล เนี่ยมันกำจัดได้ง่ายกว่า นะครับ คราวนี้พอเรามีตัว diacid ขึ้นมา diacid ก็จะทำปฏิกิริยากับไดแอลกอฮอล์หรือทำปฏิกิริยากับไดเอสเทอร์ไดแอมีนก็ได้นะครับแล้วก็เกิดเป็นโพลีเอสเทอร์กับโพลีเอไมด์ได้ตามลำดับ เขาถามว่า โพลิเมอร์ข้อไหนจะ มีโครงสร้างที่แข็งแรงกว่ากันนะครับ คือการเกิดแอลกอฮอล์เนี่ยเราจะได้เป็นเอสเทอร์เนาะแต่ถ้าทำปฏิกิริยาแทนที่จะเป็นแอลกอฮอล์ผมเปลี่ยนนิดนึง ผมเปลี่ยนเป็นแอมีน นะครับผมทำปฏิกิริยากับแอมีนแทน เอ็น เอช สอง สิ่งที่ได้ออกมาก็จะเป็น เอไมด์ คราวนี้เอไมด์กับแอลกอฮอล์ต่างกันตรงนี้ครับเอไมด์เนี่ยเรามีหมู่ C double bond O กับ เอ็น เอช ซึ่งเกิดไฮโดรเจนบอนด์ ซึ่งกันและกันได้ด้วย เพราะฉะนั้นโพลิเมอร์ที่เกิดขึ้นจะสามารถเกิดไฮโดรเจนบอนด์ได้แล้วทำให้โครงสร้างมันแข็งแรงขึ้น ดังนั้นโพลีเอสเทอร์กับโพลีเอไมด์ถ้าเทียบกันนะครับโพลีเอไมด์แข็งแรงกว่าโพลีเอสเทอร์ นะครับข้อ A เนี่ยจะไปสร้างโพลีเอสเทอร์ ข้อ B สร้างโพลีเอไมด์ส่วนข้อ C สร้างเอสเทอร์ครึ่งหนึ่งเอไมด์ครึ่งหนึ่งดังนั้นแปลว่า B แข็งแรงกว่าแน่ๆ คราวนี้นอกจาก B แข็งแรงกว่าแล้วนะครับถ้าลองไปดูข้างล่าง D กับ E D ก็ได้ ester bond แต่ E จะเป็น amide bond เพราะฉะนั้น E แข็งแรงกว่า นะครับ E แข็งแรงกว่าแล้วผมเคยบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าโครงสร้างที่มีวงเบนซีนแข็งแรงขึ้นเสมอเพราะว่าวงเบนซีนสามารถซ้อนกันได้เหมือนกับแกรไฟต์เพราะฉะนั้นข้อนี้แข็งแรงสุดจะเป็นข้อ E เรามาดูโครงสร้างสักเล็กน้อยนะครับว่าจะได้อะไรออกมาบ้าง แอลกอฮอล์ของ diacid ของเรานะครับ หน้าตาแบบนี้เนาะ แล้วก็สร้าง ester bond นะครับเชื่อมกันกับไดไดแอไมด์ไอไดแอมีนโทษที ไดแอมีนนะครับแอมีนเราหน้าตาแบบนี้ โชะ เห็นไหมในหน้าตาแบบนี้แล้วแอมีนเราก็ไปเชื่อมกับ carboxylic acid หน้าตาแบบนี้ carboxylic acid เราก็จะไปเชื่อมกับ เอไมด์ ไปเชื่อมกับแอมีนได้เป็น amide bond นะครับ แบบนี้ amide bond เราก็ไปเชื่อมกับคาร์บอกซิลิกอีกทีหนึ่งก็ต่อกันไปได้เรื่อยๆละนะครับได้โครงสร้างแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นหน่วยซ้ำของเขาก็จะเป็นหน่วยนี้ตูม ตูม ซ้ำกันไปเรื่อยๆนะครับความแข็งแรงของเขาเกิดมาจากวงเบนซีนซึ่งซ้อนทับกันและนอกจากนั้นยังเกิดมาจาก เอ็น เอช ตัวนี้ กับคาร์บอนิลตัวนี้ ไปสร้างไฮโดรเจนบอนด์กับหมู่โมเลกุลข้างเคียงได้ด้วยถูกไหมฮะ เพราะโมเลกุลข้างเคียงก็จะเกิดไฮโดรเจนบอนด์เชื่อมกัน นะครับเชื่อมกันก็เลยทำให้ โครงสร้างของโพลิเมอร์มีความแข็งแรงอันเนื่องมาจากไฮโดรเจนบอนด์นี้ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเราดูโครงสร้างโพลิเมอร์ความแข็งแรงมันอย่างที่บอกครับสมบัติทางกายภาพเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับ โอกาสในการเกิดไฮโดรเจนบอนด์นะครับแล้วก็ยังขึ้นอยู่กับตัว อะไรล่ะ วงเบนซีนด้วยนะครับถ้ามีวงเบนซีนเยอะมีไฮโดรเจนบอนด์เยอะโครงสร้างของโพลิเมอร์ก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับ โอเคก็น่าจะคร่าวๆรู้จักกับโพลิเมอร์มากขึ้นแล้วนะครับว่าปฏิกิริยาอะไรสร้างโพลิเมอร์ที่มีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างและทั้งหมดนี้นะครับก็คือบทโพลิเมอร์ซึ่งเป็นบทสุดท้ายของวิชาเคมีในชั้นม.ปลายนะครับก็หวังว่าจาก ทั้งหมดทุกตอนที่ได้เรียนกันมาน่าจะทำให้มีความเข้าใจในวิชาเคมีมากขึ้นนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ในการแก้โจทย์ปัญหาได้ไวขึ้นก็น่าจะทำให้การทำข้อสอบต่างๆเป็นไปได้ด้วยประสิทธิภาพที่มากขึ้นด้วยนะครับสำหรับรายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยในวิชาเคมีก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามกันมาในทุกๆตอนนะครับสวัสดีครับ